คุณกำลังอยู่กับ ไทยแฟรนไชส์ทีวี ดอทคอม
เป้ยแบบแบ็คตรง backdrop อะไรดูแลให้ด้วยไหมคะ
โอ้ครับ จัดให้หมดเลยครับ
จัดให้หมดการตลาดดูแลให้โปรโมชั่นทำให้
ใช่โฆษณาให้
Brand ambassador ชื่อน้องอะไรครับที่พี่คนนั้นไปเคาะจมูกเล่นอยู่นะ
ใช่ครับ เอา <laughs> ชื่อน้องเอโกะเลยครับ
น้องเอโกะตรงตัวไปเลย
โอ้ยน่ารักจังเลย
ครับผม
เอาละค่ะนี่คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าลงทุนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้อยากจะเมาส์เยอะกว่านี้แต่ถ้าใครอยากรู้นะคะแบบเจาะลึกเทคนิคการทำธุรกิจอย่างไรให้ต่อยอดธุรกิจได้และสร้างกำไรได้
ครับผม ใช่
ครับ
คืนทุนเร็วด้วยนะคะสามารถไปสอบถามข้อมูลที่บูธได้ซึ่งวันนี้ผู้บริหารคุณสุพจน์ก็จะ standby อยู่ในงานด้วย
ครับผมโอ้โหใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ เอาละค่ะแล้ววันนี้ใครสนใจนะคะสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรเพิ่มเติมมาฝากผู้ร่วมงานไหมคะ
ครับก็อย่างที่เรียนตอนแรกนะครับก็คือว่าสั่งสินค้าแค่
ครับผม
ห้าพัน บาทเราก็จะส่งให้ฟรีนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยต้องสั่ง
ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่น บาทถึงจะส่งฟรี
ค่ะ
แล้ว ห้าพัน บาทนี่จะอยู่คงอยู่ไปนานแค่ไหนฮะ
ก็จริงๆโปรโมชั่นตอนแรกเราเล่นอยู่สามเดือน
สามเดือน
ค่ะ
สามเดือนนะครับแล้วก็
แต่ถ้าภายในงานนี้เราจะเพิ่มให้เป็น
เราก็อาจจะต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โห
นะครับเพื่อเหมือนว่าเป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ช่วยเหลือลูกค้าเหมือนกันว่าถ้าเขาเปิดธุรกิจแล้วเนี่ยเขาอยากจะ ได้รับการ support จากบริษัท สำนักงานใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อะไรที่เราช่วยได้เราก็พยายามจะช่วยเหลือไปครับ
อืม
เยี่ยมมากเลยนะฮะ
เอาละค่ะนี่คือหนึ่งธุรกิจที่น่าลงทุนมีเงินลงทุนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองสุดท้ายนี้ค่ะให้คุณสุพจน์ฝากอะไรสักเล็กน้อยสำหรับผู้ที่มาร่วมงานแล้วสนใจทำธุรกิจแนวนี้ค่ะ
ครับ ก็ สำหรับในงานนี้นะครับก็ผมเห็นคือจริงๆผมออกงานนี้อยู่หลายครั้งละมาหลายปีแล้วแต่ละปีก็จะเห็นผู้ที่มองหาธุรกิจเยอะแยะเลยนะครับก็
ค่ะ
อยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีครับยินดีที่เหมือนกับว่าอยากจะพูดคุยกันให้คำปรึกษา
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมาเปิดร้าน ยี่สิบ บาทนะครับแต่เรามาคุยกันปรึกษากันว่าเออแบบเนี้ยเปิดอย่างนี้ดีไหมเขาคิดว่าทำแบบเนี้ยเขา คิดว่าถูกเนี่ยอาจจะมาปรึกษาเราก่อนก็ได้คือปรึกษาคุณจ๋าปรึกษาคุณพิธีกรทุก
ค่ะ
ครับผม
คนเนี่ยฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีไอเดียมุมมองดีๆคนละแบบนะครับมาปรึกษากันแล้วก็มาเหมือนกับแชร์ความรู้ความช่วยเหลือกันนะครับหลังจากนั้นค่อยไป
ค่ะ
ไฟต่อไปสู้ต่อไปว่าเราจะทำอย่างเนี้ยทำแล้วทำให้มันเต็มที่เลย
อืม
ครับผม
ทำให้มันจริงจังทำให้มันเก่งไปเลยสมมติจะขายกาแฟก็ขายกาแฟให้เก่งไปเลย
ก็เอาให้เรียกได้
ค่ะ
นะครับ
ว่ารวยกันไปเลยนะฮะ
เอาให้รวยเอาเอาให้มันจริงจังไปเลยครับ
คือถ้าขายก็ต้องเรียกได้ว่าหวังกำไรพอได้กำไรแล้วก็เป้าหมายก็คือต้องรวย
ใช่ ต้องรวยแล้วต้องขยายต่อไป
ต้องไปด้วยกัน ครับผม
นะครับขยายต่อไปทำให้ดีขึ้นไปดีขึ้นไปอีกและดีดีที่สุดไปเลยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับในส่วน
ครับผมก็ ครับ
ใช่แล้ว
ของ ร้านเอโกะนะฮะที่มาให้ข้อมูล
ใช่แล้วค่ะโอกาสนี้ก็ขอให้ขายแฟรนไชส์ได้เยอะๆนะค
ครับ
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ผม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
สัวัสดี
บ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุพจน์เหล่าหพัฒนวงศ์ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะคะ